Nightmares creep while you and me repeat.
ยังไม่เป็นไข้ครับทุกคนแต่หนาว อีกสักพักเราจะเป็นไข้นะ อืม เรามีข้าวกินแล้วครับ ทีนี้เราก็สบายแล้วครับ สบายไประดับหนึ่งเลย นะ คนขุดดินสร้างบ้านนะครับ ซึ่งผมจะทำตามแบบนั้นนั่นเองนะ มาเราจะมาขุดดินสร้างบ้านนะครับ ซึ่งมันมีหินด้วยนะ และหมาป่าในเกมนี้ก็โหดมาก ตอนกลางคืนมันจะแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายนะครับ จะแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย
ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมา
เป็นแบบไรนะ แล้วมันก็มากระซวกคอเราอะ ผมบอกเลยว่ามันโหดมากๆ แล้วเราก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันทำเสื้อกันหนาวได้หรือเปล่า แต่ผมจะทำเสื้อกันหนาวไว้นะ นี่ครับ ขุดถ่านชิวๆเลย โอ้ยถ่านเต็มเลยครับทุกคน ถ่านไปแป๊บไม่ ละมีไฟผมเอามาเกินไป ปึ๊บ หมดยัง ยังไม่หมด นี่ มีเบิร์ดอีกนะ เอาล่ะ ทีนี้หมดของจริงแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเราจะมาเคลียร์พื้นที่ด้านบนก่อนเลย
Two thousand years later.
ป่ะ เฮ้ย เราเกิดมาใกล้ๆกับดักเลยนี่หว่า เอาเป็นว่าได้เวลาอาหารละ เราต้องกินข้าวก่อนเลยนะครับ มา จะตัดไม้ทางนี้กันก่อน แล้วเราก็อย่าลืมครับ เอ่อ กองไฟนะครับ อุ้ย ตรงนั้นหมาป่าเยอะ มีกวางด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนดีกว่า เฮ้ย นี่ผมเจอนกแล้ว เจ๊ อย่าเพิ่งหนี ไม่ให้หนี ไม่ให้หนี มันไปแล้วทุกคน โอ้ย แถวนี้มีงัวเต็มเลย โอ้ย แถวนี้มีงัวเยอะมากเลยนะครับ นี่มันคือแหล่งอาหารของเรา แหล่งอาหารแบบ สมบูรณ์แบบมาก อ่ะ ทุกคนมันเริ่มมืดแล้ว เราจะกลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยว เราจะซีเบกนะครับ บ้านเราอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ไง ตรงนี้ เราก็จะทำการ ปิดบ้านก่อน เดี๋ยวหมาป่าลงมานะครับ <coughs> แล้วเราก็ทำการ ปิดตรงนี้ด้วย เดี๋ยวมันเกรียนผมนะครับ ไม่พอ หนาวแล้ว โอ้โห พออุ่นขึ้นมานิดหน่อย เราจะมาเคลียร์พื้นที่ทำบ้านชั่วคราวก่อนนะครับ มันผมว่าบางทีอาจจะไม่ชั่วคราวก็ได้ บางทีเราอาจจะอยู่แบบนานๆเลยก็ได้นะ โอ้ ได้มาอย่างเยอะเลยทุกคน เอาล่ะ เราทำห้องนอนนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นห้องนอนของเราล่ะ เฮ้ย เจอถ่านอีกแล้วทุกคน เฮ้ย เมื่อกี้เมาส์มันหลอนทุกคน อยู่ดีก็ทุบไปเอง โอเค หมดแล้ว เราต้องเติมไฟด้วยนะครับ มา เราทำบ้านของเราให้มันดีๆนะครับ เฮ้ย ไปมาเหลือแค่สองอันนะครับ ไปมาเหลือแค่สองอันเฉยเลย นี่ครับที่นอนของเรา ทุบอันนี้ออกดีกว่า อ่า ได้เป็นสติ๊กเฉยเลย เฮ้ย เฮ้ย แล้วเราก็จะโปะด้วยไม้ด้านบนนะ นี่ ที่นอนที่บ้านของเราเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมย้ายที่ปักทอดก่อนดีกว่า ทอดเอาไว้ตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนี้แล้วกัน ก่อนเราจะนอนนะครับ เราต้องเติมไฟให้กองมันใหญ่ที่สุดก่อน อย่าเพิ่งใหญ่ที่สุดก็ได้ ผมจะมาปานกก่อน ว่านกมันจะเกิดหรือเปล่า ถ้าเกิดมาผมจะสังหารมัน ไม่เกิดนะครับ เอาเป็นว่าเรามาทำกับดักรอกันดีกว่านะครับ อ่ะมาแปดอันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำประตูบ้านด้วยนะ ได้มาสองอัน และแล้วไม้เราก็จะหมด อีกแล้วนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกไม้เรามีเยอะนะครับ เราจะเก็บของที่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ อืม อันนี้เอาไว้หนึ่งอัน ถ่านเรามีสี่สิบอันเลยเหรอ ไม่เห็นนะเนี่ย ถ่านเรามีสี่สิบอันเลยทุกคน เยอะมากๆ หินบล็อกเราก็มีเยอะนะ ป่ะ พรุ่งนี้เราจะออกไปทำสวนกันด้วยนะครับ เราจะทำการเอาไม่พอ เอา ทำอย่างนี้ไม่ได้หรอ นี่นะครับ เราทำการคราฟวูดเบรกนะครับ วูดเบรกนะ อ่ะ ก่อนที่เราจะนอนนะครับ เราเติมไฟก่อน กองใหญ่เบิ่มๆเลยนะ ไปอีกอันหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวไฟดับแล้วตื่นมาไฟดับ เอ้า นอนไม่ได้หรอ นี่ไง เราไม่ได้นอนบนเตียงนุ่มๆนะครับ นี่ไง ขนาดผมเติมไฟไว้กองใหญ่สุดเลยนะ ขนาดผมเติมกองไว้ใหญ่สุดอะทุกคน ยังดับได้อีก อ่ะ พอได้อุ่นนะครับ ป่ะ ของแล้วก็มีพอสมควรแล้วนะ ก่อนเราจะออกจากบ้านขอกินข้าวก่อน แล้วก็ทำตัวให้อุ่นนะครับ เราจะหา ที่ดีๆนะครับ ในการสร้างกับดัก ผมว่า ตรงนี้น่าจะดีสุดแล้วล่ะ หนาวทุกคน ขยันหนาวจริงๆเลย เราจะมา สร้างแคมป์ไฟกันอีกแล้วนะครับ เหมือนเดิมเลย แล้วกองไฟมันหายเร็วมากทุกคน อุ้ย เออว่ะทุกคน มันอยู่ต่ำเกินไปอ่ะ มันต้องสูงกว่านี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บแล้วกัน ทำการล่ออาหารไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เจองัวฝูงใหญ่มาก เฮ้ยผมแม่งัวมันมาหาอะไรอ่ะ วันนี้จะต้องได้อาหารกลับบ้านสักหนึ่งอย่างนะครับ มาแล้ว เอ้ย แม่งัวมันกลัวเราทุกคน ยังไงดี ตรงนี้มีหมาป่าทุกคน มันรู้อ่ะทุกคน แต่เราไม่มีต้นไม้ที่จะสามารถวางทำกับดักได้อ่ะ เอาเป็นว่าโยน โยนหญ้าไว้ก่อนแล้วกัน ไป กลับบ้านกันดีกว่านะครับ กับดักเรามันยังไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าเราไม่มีต้นไม้ที่จะ ทำกับดักได้นะครับ ซึ่งใบไม้พวกนี้มันทำกับดักไม่ได้นะ ตรงนี้มีงัวอยู่หนึ่งตัวนะครับ ไป เราทิ้งกับดักอ่อยไปแล้ว เรากลับบ้านดีกว่า มา เราได้ขุดไม้มานิดหน่อยแล้วนะครับ เราเริ่มหนาวแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเป็นไข้ ไป ได้เวลานอนแล้วนะครับ เราเติมไฟแบบเยอะไว้ก่อนเลย ไป ได้เวลาเข้าห้องนอนเราของเราแล้วครับ เราจะนอนดีกว่า ตื่นมาไฟหายหมดแน่ผมดูทรงแล้ว อืม นั่นไง แล้วผมเป็นไข้ทุกคน มันเป็นได้ยังไงวะ เอาเป็นว่าเราจะต้อง เอ่อ เดี๋ยวผมดูก่อนมันคราฟได้หรือเปล่า น่าจะคราฟไม่ได้นะ ผมไม่รู้ว่าทำยังไงถึงจะหายหนาว เนี่ยมันเป็นไข้อ่ะทุกคน แต่เราต้องทำการถอดชุด ถอดเสื้อผ้า ถอดหมวกกันก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้เสื้อมันแห้ง มาอยู่มุมห้องเลยนะครับ แล้วเราก็ทำการเติมไฟเรื่อยๆ โอเค เราหายเป็นไข้แล้วนะครับ แล้วเราก็ตื่นมาตอนกลางคืน อย่าเพิ่งไอลุง freezing นับเราหนาว มาแล้วเราทำการใส่เสื้อผ้าให้ลุงกันก่อนเลยนะครับ ต้องใส่ทีละขั้นทีละตอนนะครับ ต้องใส่ถุงเท้ากันก่อน ใส่กางเกง ใส่รองเท้าแล้วเพื่อที่จะเราจะได้ไม่หนาวนั่นเอง และหมาป่ามันก็เยอะมากๆเลย เราทำการเติมไฟไว้ก่อนนะครับ เราได้เมล็ดคอตตอนมาหนึ่งอันนะ สา- สามารถทำเป็นเชือกได้นะครับ ไป เป็นว่านะครับ ได้เวลาที่สมควรแล้วนะ ผมเอาก่อนอื่นก่อนที่จะปิดคลิป ผมอยากรู้ว่าทุกคนที่เข้ามาดูอ่ะ ถ้าดูถึงตอนช่วงท้ายๆถึงตรงนี้นะ ผมอยากถามว่า เอ่อ ทุกคนอยากดูเป็นแบบตอน ตอนแบบเป็น อี พี อี พี ละสิบนาที สิบห้า สิบหก ยี่สิบ อย่างเงี้ย หรือว่าแบบ อยากดูทีหนึ่งแบบครึ่งชั่วโมงอะไรแบบนี้นะ แบบ ชั่วโมงหนึ่งยังอย่างเงี้ย แบบทำไม่ใช่แบบเป็นซีรีส์หนึ่งตอนแบบตอนชั่วโมงครึ่งอะอย่างเงี้ย หรือว่าอยากดูเป็น อี พี นะครับ ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทำแบบสอบถามไว้ด้านล่างนะครับ ว่าทุกคนอยากดูแบบไหนนะฮะ เอาเป็นว่า เจอกันคลิปหน้านะทุกคน ลึงไปก่อนนะฮะ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายทุกคน